สวัสดีย่ายังสวัสดีย่า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บย่ายังเราเราคุยเราบอกเราคุยกันมาแล้วบอกว่ามาถึงจะจุ๊บย่า
อะไร เอาตกลงกันว่าไง
จุ๊บย่ายังอ่ะจุ๊บย่ายัง
จุ๊บยายจุ๊บยายก่อน จุ๊บยายก่อน
จุ๊บย่ายัง
นี่นี่แม่บอกเพชรเพชรมานี่
แม่หอมให้ดูก่อน
นี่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 จับมา
อ่ะจุ๊บจุ๊บย่ามัน
มาจับจับย่าดูชี้ย่าไม่สบายเนี่ยย่าเป็นอะไรไม่รู้
จุ๊บจุ๊บย่าจุ๊บย่าก่อน้
โอ ย
ในใจสุดสวยเลยปะ อยากกินขนมยาเร็วเนี่ย
อาย่าทำขนมให้รอด้วย
ยักมันนั่นอัน ผมมาใส่ประทัน
ไหนอ่ะย่าทำขนมอะไรคะ
ส่งมาตั้งนานแล้ว
นี่ไงนี่ไงขนมอ่ะ
ใหญ่กว่าไง
โอ้ นี่สามวันนี้กินกุ้งเผา
โอ้ ภูเขาร้อนๆเลยค่ะ
กุ้งเผา
ร้อนๆเลย
ปูด้วย
มีปูด้วยนะคะอันนี้สั่งมาแล้วก็มีปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกดูขนมย่าอร่อยนะ
ปลาหมึกไข่ มีหมึกไข่กินได้สองวันเลยปูเนื้อ
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เมื่ออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรจ๊ะไหนบอกตัว
อะไรจ๊ะ
ฮะ ตัว
ปลาหมึก
มามามา
หน้านี้
ปูตัวใหญ่มากปูตัวใหญ่มาก
ผลไม้เหรอ โอ้ย่า ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลย
มีน้ำบักสีดา กล้วยต้มก็มีนะ
อ๋อนางฟ้าดูซิกี่ตัว หนึ่ง
เจอ โอ้
โอ้ยหกตัวจริงด้วยเก่งมากเลย
โอ้ ยขนาดวันนั้นไปโรงเรียนอัน
ห้า
นับอันนี้ดีกว่านับขนมย่าก่อนนับมีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วซี่แล้ว
ห้าไก่ไก่
ซี่แล้ว
สี่
ห้า
ไก่เจ็ด
ห้า ห้าหก โอ้ยมีทั้งหมดวัน
หนึ่ง สองสามกินได้เลย
เออคุณสำอางค่ะ คนนี้เขาเขาเป็นคุณสำอางค่ะ
ไม่เจ็บ
อืมเจ็บจ้ะ
เจ็บอีหยังหนาฮะ
กินเป็นตัวเลยเหรอลูก
ค่ะ
กินนั้นเบิดเด้อ
หั่นไหม หั่นไหม
ไม่เอาค่ะไม่อร่อย กินนั้นหมดนะ
มาก
อะไรนะ
อร่อยไหมอะลูก อร่อยไหมคะ
มาหมึกเยอะเยอะเยอะ
อากินนี่เลยเลยตามือ
หนูอยากกินปลาหมึกหรือหนูอยากกินปู
นี่ไง
เอากล้ามปูดีไหมลูกเอากล้ามปูดีไหม
เอาเนี่ยเอากระย่าเนี่ย
กินปูไหม อ๋อย่าเขาทุบมาให้ดีมากเลย
ปูพนอ
ลูกแม่ยังบ่เคยพอปู
ย่า
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
โอ้บ่เคยพอปลาหมึกเตะ
โอ้ร้อนๆเลยย่า
น้ำมันน่าสวยมาก
ย่าสวยมาก
ย่าสวยมากย่าใส่เสื้อสีอะไรลูก
โอ้ยน้อง
สีม่วง
โอเค
ม่วงกับม่วง
ม่วงคักม่วงแน่
เออ เอาหมอสีดาไหม เก็บปู
ปูปู
นี่ค่ะ
ปูร้องไง อุ้ย เอาเอาปูร้องงี้เหรอ
ปู โอ้ยทุกแนวทุกแนว
ปูปูปู
ป้าดนี่แกไงแท้นั่นเขาทุบให้ดีแท้ย่า
เขาทุบมาแล้วไง
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมย่า คเลาะคเลาะเลย
ตำมะขามใส่ บ่ใส่หยังจักแนวนี่
ให้ ให้พร้อม เหตุการณ์บ้านของเจ้าของให้ให้ดีที่สุดนะครับว่าเขาบ่ให้พลาดและซ้อมในแต่ละวันมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆถ้าซ้อมแล้วเหมือนเดิม ซ้อมแล้วพลาดวันต่อไปก็พลาดในจุดเดิมเนี่ยมันก็เหมือนเราย่ำอยู่กับที่ มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่มันผ่านไปมันก็ไร้ประโยชน์มันก็บ่มีคุณค่าบ่มีความหมายเนาะฉะนั้นการซ้อมของเรา ย้ำว่ามันต้องดีขึ้นอ่าเมื่อว่านเขาพลาดการซ้อมอาจจะบางทีต้องทะเลาะกับตัวเองนะครับโดยเฉพาะนักร้องศิลปินเนี่ย ที่จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นรับอยู่คณะอื่น ตอนอยู่คณะอื่นเนี่ย พอเรารู้แหละว่า เรามีเพลง มีหน้าที่ยังไงบ้าง ซ้อม ทำการบ้านของตัวเองมาเลยพอถึงเวทีซ้อมลำได้เลยเราจัดการเองโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มันเคี่ยวเข็นเพื่อที่จะกลั่นกรองเอาผลงานที่เราจะ คือจากที่ห้องซ้อมๆกันมาสองเดือนเนี่ยมันก็สิบางหมองเขาก็ต้อง กันเอาในบอบางหมองเขาก็บ่ได้เอาไปได้คันมันบ่มีน้ำหนักพ่อเราก็จะทิ้งไปเราจะกลั่นกรองเอาที่มันดีที่สุดมูแต่ มันก็จะได้รับความไว้วางใจกันคือในขณะที่เราซ้อมคนที่นั่งดูคือคนสำคัญมากๆหนึ่งแหละหัวหน้าเป็นบอกสิ่งที่เราโฟกัสคือหัวหน้า พอเยพอเปียป้าสมกับมันแบบอันนั้นอีหลีน้อง มันต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราไม่เราต้องพยายามทำให้มันดีไปตั้งแต่ตอนซ้อมนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้ามันอาจจะหลุดหรือผิดพลาดไปเราก็ต้องรู้จักว่า เราให้ฟังว่า ทุกอย่างมันเท่าเทียมกัน แต่วงเราที่มันที่มันอาจสิ มีจุดเด่นหรือมีข้อดีกว่าหลายๆวงก็คือช่องทางการโปรโมทโซเชียลเอามันคน support เนาะ แต่ว่าวงอื่นๆที่เขาลงทุนทำฉากเวทีแสงสีเสียงโน่นนั่นต่างๆนานาเนี่ย มันเท่าเทียมกันหมดแล้ววงไหนอยากมีอยากได้สามารถซื้อหาเอาเงินลงทุนได้แต่สิ่งที่มันจะเปรียบสิ่งที่มันจะ มาเปรียบเทียบกันยากเลยคือคุณภาพของศิลปิน คุณภาพของศิลปินเนี่ยอันนี้มันซื้อบ่ได้เลย อันนี้มันซื้อไม่ได้ เข้าต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อองค์ประกอบของเราคนอื่นเขาเจ้าเอาฉากเอาเวทีเอาแสงสีเสียงมากมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้กันหมดเพราะถ้ามีตังค์เราก็ทำกันได้แต่สิ่งที่มันจะมาวัดกันจริงๆคือคุณภาพของบุคลากรเราต้องช่วงดาวรุ่งนี่คือเป็นช่วงที่เด่นมากๆคือมันไม่ได้มีแดนเซอร์คนฉะนั้นก็หมายความว่าคนจะโฟกัสแค่เธอสี่คน แล้วพี่ก็ต้องออกไปยืนสัมภาษณ์พวกเธอ แสงมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทำยังไงคนจะจำเรา ไปแต่ละที่แต่ละเวทีมันต้องมีความหมายนะมันต้องมีคุณค่ามันต้องมีความหมายเราอย่าคิดว่าโอ้มือนี่ว่าเป็นอย่างดอกมืออื่นแก่ตัวไหมถ้าเราคิดแบบ ใช่ไหม เหตุเพราะแล้วแล้วมันก็จะเคยตัว เราต้องเป๊ะเขาต้อง